สวัสดีครับ สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ทุกทุกคนครับ วันนี้คุณครูประพจน์นะครับแหวนหล่อ นำพาพวกเราเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ที่สาม นะครับ หน่วยนี้มีชื่อว่าอะไรครับนักเรียน มีชื่อว่าเรื่องดูแลสุขภาพ นะครับ ก่อนอื่นนะครับ สุขภาพก็คือเกี่ยวกับตัวเรานั่นเองนะครับ การรักษาดูแลสุขภาพตัวเรานั่นเองนะครับ เรามาเข้าสู่บทที่หนึ่งก่อนนะครับ นักเรียนบทที่หนึ่ง สิ่งแวดล้อมรอบตัว นะครับ วันนี้เราจะมาศึกษามาเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเองนั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว นักเรียนครับไปกันเลย ก่อนอื่นนะครับ นักเรียนครับ นักเรียนต้องมารู้จักความหมายและความสำคัญของสิ่งแวดล้อมกันก่อนนะครับ ความหมายของสิ่งแวดล้อมนักเรียนจะไปคิดยากนะครับ ง่ายๆนะครับ สิ่งแวดล้อมหมายถึงนะครับ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราใช่ไหมครับ ทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิต รวมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ โดยที่เราไม่ได้สร้างขึ้นแต่มันเกิดขึ้นเองนะครับ อย่างเช่นภูเขาแม่น้ำอย่างนี้ แล้วก็สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น อันนี้เรียกว่าสิ่งแวดล้อมนะครับ ดังนั้นสิ่งแวดล้อมมีความสำคัญต่อมนุษย์มาก เพราะมนุษย์ใช้เป็นประโยชน์นะครับ ใช้เป็นประโยชน์มากเลยนะครับ จากสิ่งแวดล้อมต่างๆในการดำรงชีวิต เช่น ใช้น้ำในการดื่มและ ชำระล้าง ทำความสะอาดอย่างนี้ สอง ใช้ดินเป็นแหล่ง เพาะปลูกใช่ไหมครับ สาม ใช้พืชเป็นอาหารและยารักษาโรค สี่ ใช้สัตว์เป็นอาหาร นี่เห็นไหม สังเกตได้ไหมครับ สิ่งแวดล้อมใกล้ๆตัวเรานะครับนะอย่างเช่นน้ำอย่างนี้นะดินอย่างนี้นะครับ พืช แม้กระทั่งสัตว์นะครับอ่ะ เข้าใจนะครับ สิ่งแวดล้อมไปกันต่อเลยนะครับ นักเรียนครับ ในเมื่อนักเรียนเรารู้จักนะความหมายของสิ่งแวดล้อมแล้วนะครับ รวมทั้งนะ ผลกระทบนะที่เรา จะได้จากสิ่งแวดล้อมก็คือผลประโยชน์แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นด้านลบด้านบวกนะครับดังนั้นนะถ้าสิ่งแวดล้อมถูกทำลาย ก็จะส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ ใช่ไหมครับเช่นถ้าพืชตายสัตว์ก็ไม่มีอาหาร แล้วก็จะตายตามกันไปด้วยนะครับเมื่อมนุษย์ไม่มีอาหาร ที่ได้จากพืชและสัตว์มนุษย์ก็จะจบชีวิตนะก็คือตายไปในที่สุด ครับอันนี้ก็คือสิ่งแวดล้อมนะครับ ดังจะเห็นว่าอย่างเช่นบาง ภาคนะครับหรืออย่างเช่นภูมิภาคมีภูเขาอย่างนี้นะสิ่งแวดล้อมมีภูเขามีต้นไม้ฝนก็ตกใช่ไหมครับฝนตก ตามฤดูกาลแต่วันดีคืนดีมนุษย์เราไปทำลายป่าซะ เห็นไหมครับฝนก็ไม่ตกหรือฝนตกมา น้ำก็จะต้องไหลจากที่สูงลงมาสู่ข้างล่างโดยที่ไม่มีต้นไม้ที่จะดูดซึมไว้นะครับ ก็จะทำก็จะทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากที่เราพูดกันตลอดนะครับ ดังนั้นนะครับมนุษย์ กับสิ่งแวดล้อมก็ต้องอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ นักเรียนครับ หลังจากที่นักเรียนเราทราบแล้วว่าสิ่งแวดล้อมนะครับมีผลดี ผลเสียต่อตัวเรายังไงบ้างนะครับมีผล ลบผลบวกยังไงนะครับ ดังนั้นนะครับนักเรียนก็จะคงจะมาศึกษานะครับเกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อสุขภาพร่างกายเรานะครับ มาดูนะครับข้อสองนักเรียนครับปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อสุขภาพ สิ่งแวดล้อมนะครับมีความสำคัญต่อสุขภาพของคนเรา ใช่ไหมครับมีแบบไหนครับก็คือ ถ้าคนเราอาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีเช่นบริเวณที่เราอยู่นี้สะอาด ไม่มีเชื้อโรคจะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะจิตใจเราก็จะแจ่มใส แต่ถ้าเราไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีอย่างเช่นมีน้ำเน่าส่งกลิ่นเหม็น มีฝุ่นละอองจะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ และขาดความสุขในชีวิต นะครับ ในปัจจุบันนักเรียนทราบไหมว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อสุขภาพ มีอยู่หลายชนิด หลายประเภทด้วยอย่างเช่นน้ำเน่าเสีย อากาศเป็นพิษ พวกนี้นะครับซึ่งสาเหตุ จะมี สาเหตุของปัญหานี้มาจากไหนครับทราบหรือเปล่าครับ น้ำเน่าเสียนี่อากาศเป็นพิษนักเรียนว่าปัญหามาจากไหนครับพอตอบได้ไหมลูก ไปกันต่อเลยครับตอนนี้ นักเรียนเชื่อไหมว่า ปัญหาน้ำเน่าเสียนี้เกิดจากใครครับ ก็เกิดจากตัวนะครับมนุษย์เรานั่นเองนะครับ คนเรานี่แหละสำคัญใช่ไหมครับ ปัญหาน้ำเน่าเสียนี่ไม่เกิดจากไหนครับเกิดจากมนุษย์เรานั่นแหละนักเรียนดูนะครับ อันดับแรกเลยก็คือขาดระบบกำจัดน้ำทิ้งของชุมชน ส่วนมากชุมชนเรานี่นะครับจะ ไม่มีระบบนะครับการกำจัดน้ำที่มันเสียแล้วค่อยปล่อยลงไปสู่แหล่งน้ำนะครับส่วนมากก็จะ ปล่อยลงไปเลยนะครับปล่อยน้ำที่มันเน่าเสียจากชุมชนไหลลงไปเลยนะไม่มีการทำให้มันสะอาดก่อนค่อยปล่อยหรือทำให้มันไม่ให้มีกลิ่นเหม็นก่อนค่อยปล่อยลงไป ในเมื่อปล่อยลงไปแล้วสัตว์ที่อยู่ในแม่น้ำ อย่างเช่นในภาพใช่ไหมครับเห็นไหมภาพไหมลูก พวกปลาพวกอะไรเนี่ยก็จะตายนะครับเห็นไหม ดูในภาพนะครับ แล้วก็มีพวกโรงงานอุตสาหกรรมนะครับโรงงานอุตสาหกรรมนี้ปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำสำคัญมากนะครับนักเรียนดูนะครับ แล้วก็การทิ้งขยะและสารเคมีลงในแหล่งน้ำนักเรียนเชื่อไหมว่าในหนองน้ำในแหล่งน้ำเนี่ยนะครับ สัตว์ที่อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นปูปลาหอยกุ้งอะไรนี่ เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องอะไรกับมนุษย์เรา และเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะหลบวิ่งหนีหลีกหนีได้ ในเมื่อว่ามนุษย์เราปล่อยสิ่งไม่ดีลงสู่หนองน้ำในหนูในลำคลองในแม่น้ำแล้วสัตว์พวกนี้ก็ตายนะครับดูในภาพนะครับเห็นไหม ปลานอนตายกันเกลื่อนเลยนะครับนักเรียนนะครับ นี่แหละคือ น้ำเน่าเสียนะครับนักเรียน มาดูนะครับนักเรียนปัญหาขยะมูลฝอย อันนี้เกิดจากใครครับเกิดจาก ก็เหมือนเดิมนะครับ เกิดจากมนุษย์เรานั่นเองคนเรานี่แหละครับเป็นตัวการที่ทำ อย่างเช่น การกำจัดขยะ นะ บางพื้นที่บางท้องที่ไม่สนใจนะครับได้ขยะมาจุดเผาเลยนะ ควันก็ลอยขึ้นแล้วในขยะมันมีอะไรบ้างครับมีสารพิษอะไรบ้างใช่ไหม นะกำจัดไม่ถูกวิธีนะจะเผาขยะหรือทิ้งขยะนะลงในบริเวณสาธารณะอย่างนี้ ได้บางคนนี่ขยะโยนทิ้งลงคลองใช่ไหมครับ ตรงไหนที่มันเป็นป่าหน่อยก็โยนไปเลยนะครับไม่ทราบหรอกว่าขยะนั้นมันมีพิษ นะครับหรือมีอะไรบ้างนะครับแม้แต่ถังขยะก็ต้องมี มีการใส่ขยะอย่างเช่นสีเหลืองสีแดงเขาใส่ยังไงนะครับเขามีบอกสีเขียวนี่นะครับถังขยะ ฉะนั้นสำคัญมากคือการกำจัดขยะให้ถูกวิธีด้วย ต่อมานะครับปัญหาขยะมูลฝอยอีกก็คือการทิ้งขยะ ไม่เป็นที่เป็นทางก่อให้เกิดการสะสมของเชื้อโรค เรียนดูในภาพขวามือนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับนี่แหละ การทิ้งขยะไม่ถูกที่ นะ ครูเชื่อแน่ว่านะหลายๆที่ นะ ใครเนี่ยก็ตามนะครับเวลาได้ได้สิ่งของมาก็เหมือนกับ สิ่งรักนะของตัวเองรักมากแต่ว่าเวลาวันดีคืนดีมันหมดสภาพก็โยนไปเลย ครับแม้แต่ขนม ถุงห่อขนมภาชนะห่อขนมห่อ ของกินนี่เวลาเรากินเสร็จแล้วเราทานเสร็จแล้วเราก็โยนทิ้งเลยนะครับนี่แหละ เป็นบ่อเกิดของ <coughs> ขยะนะครับนักเรียน แล้วก็ยังสะสมเชื้อโรคต่อมานะครับดูไหมครับดูทางขวามือที่ลูกเห็นไหมครับ แล้วก็นักเรียนครับ เรามาดูปัญหาสารพิษ สารพิษนี่โอ้โหได้ฟังชื่อแล้วก็ หน้าที่ อันตรายมากนะครับหน้าที่เราจะต้อง รู้จักนะครับกำจัด สารพิษพวกนี้นะครับปัญหาสารพิษเกิดจาก หนึ่งนะเรียนดูไหมครับข้างล่างเลย ใช้สารเคมีไม่ถูกวิธี หรือไม่ระมัดระวังอันตรายขณะใช้ นะครับเรียนจะสังเกตดูว่าเวลาเราเอามาใช้เขาจะมีฉลากใช่ไหมครับเขียนบอกอยู่นะครับ ว่าทำยังไง แต่คนเราส่วนมากไม่สนใจหรอกนะครับไม่อ่านหรอกนะครับ จะใช้เลย แล้วก็เกิดอันตรายต่อตัวเราเองนะครับแล้วก็คนรอบข้างด้วย การทิ้งสารเคมีไม่ถูกที่เช่นทิ้งในที่สาธารณะ นักเรียนดูทางขวามือนะครับ นะครับข้อนี้นะครับปัญหาสารพิษนะครับก็คือมนุษย์เราแหละทำเองใช่ไหมครับนะ ก็คือใช้สารเคมีไม่ถูกวิธีแล้วก็ทิ้งสารเคมีที่ใช้แล้วนะครับ ใน ที่สาธารณะนะครับนี่แหละนะครับสำคัญมากเลยนะครับ สารพิษนี่ฟังชื่อก็รู้แล้วใช่ไหมนักเรียนคำว่าสารพิษอันตรายแค่ไหนฉะนั้นฉะนั้นนักเรียนต้องรู้จักนะครับนะ นะครับ หลังจากที่นักเรียนนะครับนะรู้แล้วว่า สิ่งไหนบ้างที่เป็นพิษใช่ไหมครับที่เป็นพิษต่อ สภาพแวดล้อมเป็นพิษต่อตัวเรานะและก็คนที่อยู่ข้าง นะครับ เนี่ยต้องมารู้จักวิธีปฏิบัตินะครับวิธีปฏิบัติตนเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม นะทำไงครับ เราจะให้สิ่งแวดล้อมอยู่กับเรานานๆนะครับแล้วก็ เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับสร้างบรรยากาศที่ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าเดินไปไหนแล้วก็มีสิ่งกลิ่นส่งกลิ่นเหม็น นะครับมองไปที่ไหนก็มีแต่พวก ขยะหรือมีแต่พวกควันอย่างนี้นะครับ ควันที่ออกจาก รถออกจากโรงงานอย่างนี้นะครับวิธีปฏิบัตินะครับเรามาทำไงครับ ก็ไม่ยากนะครับนักเรียน อันดับแรกก็คือ ลดหรือหลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของที่ทำให้เกิด มลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมเช่น เช่นอะไรครับเอออันนี้ง่ายๆเองครับใช้ถุงผ้าหรือตะกร้าแทนถุงพลาสติก ตอนนี้ก็มีการรณรงค์กันมากใช่ไหมครับรณรงค์กัน ให้ใช้ถุงผ้านะครับ เขาจะไม่ใช้ถุงพลาสติกแล้วนะครับตาม ตามร้านค้านะครับ ตามห้างนี้เขาจะให้พวกเราใส่ถุงผ้านะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับ ต่อมานักเรียนครับ ลดการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชนะครับ เรียนสังเกตดูไหมบ้านเราพ่อแม่เรา โดยเฉพาะเวลาทำนานะครับจะใช้ พวกสารเคมีนะครับ ปราบศัตรูพืชอย่างนี้หรือปลูกผักอย่างนี้นะก็จะใช้พวก ศัตรูที่ กำจัดศัตรูก็คือพวกสารเคมี แต่ต่อมานะครับเขาจะให้เราเปลี่ยนนะครับก็คือ เอาวิธีทางธรรมชาติมาใช้แทนนะครับ นะครับโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งสารเคมีเลยนะครับนะครับ ต่อมาทำความสะอาดสถานที่ในบ้านหรือโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอเช่นกวาดและถูห้องเรียนทุกวันอันนี้นักเรียนทำแล้วใช่ไหมครับ ทำความสะอาดห้องน้ำหลังใช้เสร็จเรียบร้อยอันนี้ก็จะทำให้บริเวณสะอาดแล้วก็ น่าดูน่าอยู่น่าชม นะไม่ยากเลยนะครับอันนี้ ต่อมานะครับควรมีการกำจัดน้ำเสียในบ้าน น้ำที่มันไม่ได้ใช้น้ำเน่าน้ำที่ ที่เราไม่ใช้แล้วนะนะครับ ควรมีการกำจัดนะครับ รวมทั้งที่โรงเรียนด้วยนะครับวิธี ทำก็คือเช่น ไม่ปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำลำคลองนะครับทำยังไงครับ ก็คือเราทำน้ำให้มันดีก่อนนะแล้วค่อยปล่อยลงไปสู่แม่น้ำลำคลองนะครับอันนี้ไม่ยากนะครับ ต่อมานะครับใช้ทรัพยากรและพลังงานอย่างประหยัด ใช้ทรัพยากรและพลังงานอย่างประหยัด เช่น ใช้กระดาษอย่างคุ้มค่า ปิดน้ำปิดไฟ หลังใช้งานเสร็จทุกครั้ง ที่สำคัญนักเรียนครับแยกขยะก่อนทิ้งขยะลงถัง ว่าเขาจะบอกว่าให้เราแยกใช่ไหมครับนะแยกขยะก่อนดีไหมครับอ่า แล้วเวลาถังขยะก็ต้องปิดมิดชิดนะ ทำอย่างนี้นะครับตามที่ หัวข้อที่คุณครูให้พวกเราดูนี่ คุณครูคุณครูคิดว่านักเรียนคงทำได้นะครับไม่ยากเลยนะครับนะ จะดีมากเลยสภาพแวดล้อมนี่โอ้โห อยากเป็นที่น่า อยู่น่า ชมนะครับไปที่ไหนมาไหนก็จะสะอาดหูสะอาดตาอากาศบรรยากาศก็จะดีขึ้นนะครับนักเรียนนะ ลองทำนะครับนักเรียนนะช่วยกัน นักเรียนจะสังเกตดูนะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นใช่ไหมครับว่า เวลาเราเข้าไปในเมืองนะครับหรือเข้าไปในจังหวัดในอำเภอหรือหรือในโรงเรียนเรานี่ นะครับก็จะมีถังขยะ นะครับในสมัยโบราณใช่ไหมครับเรียนสมัยนานๆแต่ก่อน ขยะก็คือมีถังเดียวโยนทิ้งเข้าไปนะครับไม่มีการแยก แต่ในสมัยนี้เขาปรับนะครับปรับเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ โดยการแยกขยะก่อนทิ้งนักเรียนดูนะครับมันจะเป็นสีอยู่นะครับอ่า สีเหลืองนะครับขยะทั่วไปมีอะไรบ้างเอ่ยนะครับนะ แล้วก็มาดูนะครับสีฟ้านี่สีฟ้าเนี่ยก็คือขยะรีไซเคิลนะครับ สีเขียวขยะเปียกนะครับ สีแดงขยะอันตรายนักเรียนดูนะครับนะมีอะไรบ้างนะครับ นะไม่ยากเลยนะครับ นะฉะนั้นเวลาทิ้งขยะเนี่ยต้องดูโดยเฉพาะโดยเฉพาะนักเรียนดูไหม นะ โดยเฉพาะขยะอันตรายนี่สำคัญมากนะครับ พวกนี้เขาจะใส่พวกขวดยานะ พวกหลอดไฟพวกนี้ถ่านไฟฉายพวกนี้ ยาฆ่าแมลงที่เรา ที่พ่อแม่เราหรือพวกเราไปฆ่าเรียบร้อยแล้วนะเอาพวกกระป๋องอะไรลงใส่ นะพวกกระป๋องสเปรย์พวกนี้จะอยู่ที่ถังอันตรายก็คือสีแดงนะครับนะ ส่วนพวกขยะที่ยังไม่แห้งขยะเปียกพวกนี้ขยะย่อยสลายได้นี่ก็จะอยู่ที่ถังสี สีเขียวใช่ไหมครับ ดูไม่ยากนะครับเรียนดูง่ายเลยนะครับ ฉะนั้นนักเรียนครับ ก่อนจะทิ้งขยะนะครับให้เรานะครับแยก จะดีที่สุดนะครับ หรือที่บ้านเราไม่มีขยะไม่มีถังนี้มากนะครับเราก็สามารถทำได้นะครับเราทำขึ้นมาเองเลยนะครับนักเรียนนะทำถังขยะขึ้นมาเองเลยนะครับ แล้วก็แยกทิ้งนะครับ ดูในตัวอย่างนะครับดูในรูปภาพ นะครับ จะเห็นว่า เขาจะมีการแยกขยะนะครับตามสีหมวดหมู่ด้วยนะครับ เข้าใจนะครับนักเรียนครับไม่ยากนะครับนักเรียน การแยกขยะ นักเรียนครับช่วงนี้มาถึงนะครับ ข้อนี้สำคัญมากนะครับนะ ข้อที่สี่นี่ เป็นการจัดบ้านเรือนให้ถูกสุขลักษณะโอ้โหนักเรียน นะ ดูใน ข้อมูลนะครับส่วนนี้แล้วนักเรียนไปดูที่บ้านเองนะครับด้วยว่าเราทำหรือยังนะครับให้นักเรียนดูนะครับ หลังจากที่เราศึกษาในหน้านี้แล้วนะครับไปจัดทำที่บ้านตัวเองได้เลยนะครับ บ้านเป็นที่อยู่อาศัยและพักผ่อนการจัดบ้านให้ถูกสุขลักษณะ จะทำให้ผู้ผู้อยู่อาศัยมีสุขภาพดี บ้านที่สุขบ้านที่ถูกสุขลักษณะ มีแบบไหนครับ มีดังนี้นะครับนักเรียนครับหนึ่ง ภายในบ้านสะอาดเป็นระเบียบโอ้โหดูนะครับนะสำคัญมากเลยต้องสะอาดและเป็นระเบียบ อากาศถ่ายเทสะดวก อาอากาศจะเข้าออกได้มันจะอากาศนะ ถ่ายเทคือเข้ามาแล้วออกไปได้นะครับนะ บริเวณบ้านสะอาด นะไม่เฉอะแฉะ ห้องน้ำไม่มีกลิ่นเหม็น มีที่เลี้ยงสัตว์เป็นสัดส่วน มีแสงแดดส่องถึงโอ้โหนักเรียนนี่ครับดูบ้านเราสิครับนักเรียน ส่วนไหนที่ยังขาดอยู่มีไหมครับนะมีไหมลูกนะ นะครับ อย่าลืมนะครับบ้านเป็นที่อยู่อาศัยของพวกเรานะครับเป็นที่พักผ่อนตลอดฉะนั้น เราจะต้องจัดให้ น่าอยู่นะครับ นะเพราะว่าสุขภาพเราก็จะดีขึ้นนะ มีหรือยังครับภายในบ้านเป็นไงครับสะอาดไหมลูกถ้าไม่สะอาดก็รีบทำนะเป็นระเบียบไหมสิ่งของจัดเป็นระบบระเบียบไหมถ้าไม่เป็นก็จัดซะนะครับ อย่างเช่นรองเท้า ควรอยู่ไหนไม้กวาดควรวางไว้ตรงไหนใช่ไหมครับ กระเป๋านักเรียนเสื้อผ้าต้องอยู่ตรงไหนนะครับทีนี้ในบ้านเราอากาศถ่ายเทได้สะดวกไหมเปิดหน้าต่างไหมนะครับอากาศเข้า ถ่ายเทได้สะดวกไหมดูนะครับนะ บริเวณบ้านสะอาดไม่เฉอะแฉะนี่สำคัญมากนะครับมีน้ำมีอะไรขังก็ กำจัดออกไปนะครับนะนะ ห้องน้ำมีกลิ่นไหมครับถ้ามีกลิ่นก็ทำความสะอาดก็หา น้ำยานะครับมาทำความสะอาดนะ ระงับกลิ่นนะครับกลิ่นมันจะทำให้ น่าใช้มากเลยนะครับสำหรับห้องน้ำนะครับ ถ้ามีกลิ่นแล้วไม่มีใครอยากเข้าไปนะครับ จำไว้นะครับ ไม่ยากนะครับสำหรับการจัดบ้านให้ถูกสุขลักษณะนะครับนักเรียน สำหรับใบงานนะครับนักเรียนให้นักเรียนนำนะครับ ขยะนะครับที่มีชื่ออยู่บนกรอบสี่เหลี่ยมนะครับนะก็จะเป็นเศษอาหารขวดน้ำ เปลือกผลไม้ดอกไม้แห้ง เศษผ้านะครับกระป๋องยาฆ่าแมลงพวกนี้นะครับ ให้นักเรียนนำรายชื่อพวกนี้นะครับลงมานะมาใส่ที่ขยะไหนบ้างครับที่จะอยู่ขยะไหนขยะรีไซเคิลขยะเปียกหรือขยะอันตรายนะครับ เอามาเขียนลงแล้วก็ส่งคุณครูนะครับ นักเรียนครับ ใบงานนะครับนะไม่ยากเลยนะครับใบงานให้นักเรียนนะครับ นำ ชื่อนะครับขยะที่คุณครูนะครับกำหนดให้ เอามาเขียนลงนะครับว่านะขยะ แต่ละชนิด ควรอยู่ตรงไหนนะครับ นะอย่างเช่นขยะรีไซเคิลอย่างนี้นะครับ ให้นักเรียนเอามาลงใส่นะครับแค่นี้นะครับ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูประพจน์นะครับนะ ก็ถือว่าเป็น งานของพวกเรานะครับ เรื่องครับสำหรับ ในบทเรื่องขยะนี้นะครับนะสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยก็ถือว่า เสร็จสิ้นนะครับนะนักเรียนคงจะเข้าใจนะครับนะ คุณครูคิดว่านักเรียนคงได้ รับความรู้ ไม่มากก็น้อยก็ขอให้นำความรู้ที่ได้นะครับ ไปปรับ เปลี่ยนปรับปรุงนะไปใช้ ในสภาพแวดล้อมโดยเฉพาะใกล้ตัวเราอย่างเช่นบ้าน หรือโรงเรียนนะครับจะได้ดีขึ้นนะครับก็ฝากพวกเราทุกคนครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับนักเรียนครับก็คุณครูประพจน์ก็เป็นห่วงเหมือนเดิมนะครับ ดูแลตัวเองนะครับรักษานะครับโดยเฉพาะ สุขภาพร่างกายสำคัญมากโรคภัยไข้เจ็บนะ โรคที่กำลังฮิตติดชาร์จอยู่ก็คือโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับไม่ไปไหนมาไหน นะยังอยู่พวกเราอยู่ ต้องหมั่นดูแลตัวเองนะครับนะอย่าประมาทนะป้องกันไว้ก่อนนะครับ วันนี้คุณครูพจน์ก็ถือว่านะ นำพาพวกเรานะครับเข้าสู่สิ่งแวดล้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้รับความรู้ไปแล้วนะครับ เอาไว้โอกาสหน้านะครับพบกันใหม่สำหรับวันนี้คุณครูขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ